ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับพรานหนึ่งหาอยากหากิน คือเก่านะครับ ก็สิมารีวิวตอกครับ ตอกส่งลูกค้าเพิ่น ก็มีอยู่สองคู่ครับ มีอยู่ อันนี้เป็นตอกโทนนะครับ โทนใต้ติว แล้วก็อันนี้เพิ่งเฮ็ดเสร็จเมื่อวานนี้ ครับ เป็นตอกใต้ติวคู่ครับ ก็ฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่นแหละครับเมื่อวานบ่มีเวลาเฮ็ด <laughs> พอดีเพิ่นโทรมานะครับเนาะมาสั่งจองไว้ ผมก็เฮ็ดงานบัดนี้คาแต่เฮ็ดงาน ก็พักเที่ยงแหละครับยามพักเที่ยงก็เหลา ไปเรื่อย ฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่นเมื่อวานนะ ยามมื้อแลงมาก็มา เหลาเติมอีกแล้วก็เข้าให้เพิ่นครับ จนสำเร็จนะครับเมื่อวานสำเร็จแล้วก็สิพร้อมส่งให้เพิ่นมื้อนี้แหละครับ ตัวนี้ ครับมันบ่คือกันนะครับเนาะ ราคา ตัวนี้ครับตัวนี้ เพราะว่าคนละสูตรนะครับ ตัวนี้ เป็นตอกโทนมีอันเดียวสิเข้าอยู่4รอบนะครับเด้อ เข้า4รอบแล้วก็ยาวกว่านะครับ พี่น้องก็เบิ่งเอานะ <coughs> ยาวกว่ากันจักหน่อย ยามสั่นก็ ข้อเสียมันก็คือต้องได้หมุนหาแหละครับ แต่ว่าพรานหนึ่งก็สิ mark ไว้อยู่ครับ สังเกตเบิ่ง mark ไว้โลดครับ ก็สิเป็นลายที่พรานหนึ่งสั่น ตัวนี้คันเข้าใจมันก็บ่ยากหรอกครับ เพียงแต่เรา หมุนหาให้มันเป็นนะตอกโทน ยามสิใช้งานเราก็หมุนหายามสั่นเอา ราคามันก็ถูกลงครับแต่ว่า การันตีได้ว่าออกครับ คันสั่นเป็นตอกโทนออกดี เพราะว่าเข้า4รอบ แล้วก็ ช่วงสปริงเอวมันก็ได้การครับ เอามาฟังเสียงตัวนี้เบิ่งก่อนครับ โทนครับ โทนไต้ติว ก็มีลายอะครับนี่ ผมก็สิเอาโปรมือใส่หม้องนี้ แล้วก็สั่นครับ สะบัดจักหน่อย นี่ครับ แอวมันสิอ่อน แล้วก็เสียงมันสิออกทุกเส้นครับ คันเฮ็ดถูกสูตรมันครับ เข้าอยู่สี่รอบครับตัวเนี้ย เป็นตอกโทนนะครับ ราคาก็350นะครับ พร้อมส่งทั่วประเทศนะครับนะ เอา อันนี้ก็ นี่ตอกคู่ครับ คู่ไต้ติว ที่ว่าที่พร้อมส่งเพิ่นเนี่ยครับ เฮ็ดแล้ววาน ก็สั้นกว่าเก่านิดนึงครับ สำหรับตอกไต้ติว แต่ว่าเป็นคู่ สั้นกว่าเก่านิดนึง เวลาใช้งานก็บ่ต้องหมุนยากครับตัวนี้ เพราะผมสิล็อกไว้ สิทากาวไว้เลย บ่ให้หมุนได้เลยนะครับเนาะ แต่ว่าเสียงมันสิเปลี่ยน ทากาวไว้เลย ยึดแน่นนะครับ พี่น้องจับไปก็สั่นได้เลยครับ นิ้วใส่จั่งซี้ก็นะครับ เสียงสิคล้ายๆกันเบิดเด้อครับเด้อ ตอกไต้ติว นะครับ ยามสั่นเราก็เฮ็ดลง ก็แล้วแต่เทคนิคไผมันนะครับ บางคนก็สั่นค่อยๆครับ นี่ครับ <coughs> เข้าแท้ 100% ครับ ตัวนี้ ว่าผมเฮ็ดมาผมต้องเช็คเสียงก่อนว่าเป็นตาเข้าลายใด เสียงจั่งใดจั่งเข้าจั่งซี้นะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ สำหรับคุณอิหยังก็
พ้องมากินข้าว
ชื่อ YouTube เพิ่นก็ชิวๆนะครับ ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ เพิ่นได้โทรสั่งจองมานะครับเนาะ สำหรับผู้ใดอยากได้ก็นี่นะครับ คู่นี้ก็500ครับ ว่ามีสองคู่ สองอันนะครับ เขาเอิ้นว่าตอกคู่ครับ ตัวนี้500ครับเนี่ย ไผสนใจก็ทักมาเลยนะครับเด้อ เบอร์โทรก็ได้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็350นะครับ อันเดียวแต่ยาวขึ้นนะครับเนาะ เป็นสูตรเฉพาะ สูตรลับเฉพาะนะครับเนาะ เอามีอย่างไรแล้วครับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะ สนใจก็โทรมานะครับ ในเบอร์โทรก็ 0902691211 นะครับ พรานหนึ่งหาอยากหากินนะครับ ทางไลน์ผู้ใดสะดวกทางไลน์ทางเฟซก็ ผมก็จะถิ่มลิงก์ไว้ให้นะครับเนาะ แต่ว่ามันก็บ่มีหม่องสั่นหรอกครับเดี๋ยวนี้ แต่ว่า ทางจังหวัดอื่นเพิ่นก็อาจสิมีหม่องสั่นอยู่ เพิ่นเลยโทรสั่งมานะ แต่ว่าแถวบ้านผมมันเป็น เขาเจ้าดำนาดำหยังเบิดแล้ว ข้าวเขียวเบิดแล้วครับบ่มีหนูแล้ว เอาครับ <coughs> คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อ พรานหนึ่งหาอยากหากิน กดถูกใจกดติดตาม Subscribe ให้แหน่เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ